อันนี้บักหอยอันอยู่ทางเดนมาร์กเขาเจ้าจะปรุงใส่เนยแล้วใส่เครื่องปรุงเนาะ หัวก็เหลือบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง น้ำซอส น้ำซอสมันสีเขียวๆขึ้น มันมีเครื่องปรุงมันเนาะ ก็พอใส่ได้อยู่พี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าแซ่บคัก มันคล้ายๆบักหอยจูบบ้านเฮาอยู่เนาะ กินปลาหมึกกระดองพี่น้องมื้อนี้ เด้อ กินตำบักหุ่งกันพี่น้อง คำใหญ่ๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาตำบักหุ่งสู่กินเนาะจ้า พอดีไปร้านไทยมาแล้วก็ไปได้บักหอยมาจากเดนมาร์กเนาะจ้า เป็นบักหอยเดนมาร์ก เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อันสิมาตำบักหุ่งกินเนาะจ้า พอดีไปได้อันบักหอย เป็นบักหอยอันเดนมาร์กเนาะพี่น้อง มันสิคล้ายบักหอยทากบ้านเฮา แต่ว่ามันหลายอยู่ แต่ว่าคนเดนมาร์กเขาเจ้าสิบ่กินกันเนาะจ้า อันนี้ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จไว้แล้วเนาะ ก็สิเป็นลักษณะ คันแม่นคือบักหอยจูบบ่ หรือว่าคือบักหอยเดี่ยปนกันเนาะ ก็มันก็จะหน่วยประมาณนี้ ส่วนใหญ่สิมีช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าร้อนช่วงฝนตกๆนี่เนาะ ช่วงอากาศเย็นๆชื้นๆนี่นะ มันจะออกมาเนาะ แต่ว่าก็บ่เคยเก็บกินจักเทื่อเนาะ แต่ว่าเพราะว่าคนเดนมาร์กเขาเจ้าสิมีวิธีเฮ็ดกิน ล้างขี้ล้างหยัง มันก็เลยบ่เคยเก็บมากิน ก็แล้วพอดีไปเห็นอยู่ในช่องฟรีซจ้ะ ในช่องฟรีซที่เขาเจ้าขายกับข้าวเนาะ ก็เลยไปซื้อมาสองแพ็คพี่น้อง อันนี้ก็ในนี่อาจจะไฟนิดนึงเนาะ ในนี่มันคล้ายๆว่าเขาเจ้าจะปรุงไว้แล้วเป็นพวกเนยแล้วก็พวกเครื่องปรุงเนาะจ้ะ คือมันสุกมาแล้วเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดปรุงมาสุกมาแล้ว แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิเอามาลองซิม บ่เคยซิมเทื่อเนาะ บักหอยนี่ สิมากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอบซะก่อนนะจ้ะ อบให้มันร้อน เดี๋ยวสิมากินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้ว <coughs> ตำบักหุ่งเฮาจ้ะ ตำบักหุ่งยั่วๆ ตำใส่บักถั่วบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเห็ดลวกเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานลวกเนาะ ก็สิมีเห็ดมันปูมาดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งหวานลวก <coughs> ลวกไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์พุ้นละพี่น้อง ก็คือลวกไว้ในช่องฟรีซเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีปลาหมึกกระดองจ้ะพี่น้อง หมึกกระดอง อันนี้ก็เป็นหมากหยังเกาะฮะ โอ้ยลืมเหรอ หมากหยังเกาะทางภาคใต้ไหม สะตอ เออ หมากสะตอพี่น้อง ก็มีลูกแรดิส แล้วก็มีบักเขือจ้ะ มื้อนี้เฮาสิกินเนาะ แล้วก็อันนี้ของใหม่พี่น้องเอามาทดลอง บักหอยเนาะจ้ะ บักหอยอันนี้ หัวมันคือเลิกอยู่ในเลิกๆเนาะ อันนี้ก็คือเอาไปอบแล้วพี่น้อง บักหอยทางเดนมาร์กเนาะจ้ะ ได้ไปอบแล้ว ซอสมันก็ไหลออกแน่อยู่ กะบ่เป็นหยังเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ บ่แม่นกินข้าวแล้วกินตำบักหุ่ง เห็นบ่ พู้นน่ะ โอ้ย คักขนาดเลยสีสัน เด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ฮ้องให้เห็นพู้นน่ะ มื้อนี้อยู่บ้านผู้เดียว มีผู้อยู่นำ <laughs> ลูกชายไปอยู่นำพ่อ แฟนเขาได้กลับมา ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ กินแบบอีสานบ้านเฮาลาวๆ นี่เนาะ <coughs> อันนี้บักหอย อันอยู่ทางเดนมาร์กเขาเจ้าจะปรุงใส่เนยแล้วใส่เครื่องปรุงเนาะ หัวก็เหลือบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง น้ำซอส น้ำซอสมันสีเขียวๆ ขึ้น มันมีเครื่องปรุงมันเนาะ ก็พอใส่ได้อยู่พี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าแซ่บคัก มันคล้ายๆ บักหอยจูบบ้านเฮาอยู่เนาะ กินปลาหมึกกระดองพี่น้องมื้อนี้ เด้อ กินตำบักหุ่งกันพี่น้อง คำใหญ่ๆ เผ็ดตายว่า เห็ดเผิ้งหวานลวกกับตำบักหุ่งเขาทายพี่น้อง หมากสะตอ ไปเฮ็ดงานมื้ออื่นพร้อมเด้ เหม็นกุบถีบมื้ออื่น ใส่อันหยังก็ใส่ผ้าปิดปากไว้เอา <laughs> ผู้เฒ่าเหม็นเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าสว่ากินอ่างหนาเด้อ ปลาหมึก ลูกหยังก็ ลูกเรดิสบ้านเขาเนาะ โอ้ เผ็ดตายว่าพี่น้อง เห็ดติดเห็ดมันปูมาดอกหนึ่ง คักขนาด ตำบักหุ่ง อัน ได้บักกอกมาพร้อมเด้พี่น้อง หลักฐาน ได้บักกอกมาพร้อม โอ้ย เพิ่นเนี่ย เผ็ดตายบ่วะ จิ้มมาออกแล้วน้อยเดียวหนึ่ง หน่วยบักหอย บักหอยหน่วยใหญ่ จิ้มออกมาได้น้อยเดียว คำใหญ่ๆ พี่น้อง เผ็ดตายบ่ว่า เห็ดเผิ้งหวาน งามกรุบๆ ดีดี เผ็ดคักขนาดเลย ตอนนี้มื้อนี้เดนมาร์กเป็น <coughs> พายุเข้าเนาะพี่น้อง พายุเข้าแล้วบัดนี้ สะพานบางหม่องที่ว่ารถขับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอะเนาะ เขาเจ้าก็สิปิด เพราะว่ามันอันตรายสำหรับรถที่สัญจรไปมาเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิปิด เพราะว่าลมแฮงคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เข้าฮอดป่า เพราะว่าที่แรกว่าเลิกงานว่าสิเข้าป่า เห็นลมหลาย เขาเจ้าว่าต้นไม้มันสิหักสิโค่น ก็เลยบ่กล้าเข้าป่า เลยบ่ได้เก็บเห็ดให้เบิ่งพี่น้อง เอาไปยัง ทั้งช่วงนี้ก็เปิดวัดใหม่เนาะพี่น้อง วัดไปวัดป่าลอแลนเฮาเนาะ ก็วันหยุดก็เลยได้ไปวัดซะส่วนหลาย ทั้งอากาศก็บ่ค่อยดีแน่ยามมื้อแลงเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้เข้าป่าช่วงนี้ ไปเฮ็ดบุญก่อน <laughs> เห็ดเผิ้งดอกน้อยๆ อ่อนๆ กำลังพอกิน โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้อง จักน้ำหูน้ำตาแล้วบัดนี้ ส่วงบ่เนาะ ซดน้ำ ทีแรกหมู่ว่าสิมากินนำก็เลย เวลาบ่ตรงกันก็เลยทื่นผู้เดียวแล้วเนาะ คำใหญ่ๆ เด้อ อยากซดน้ำอยู่ แต่ว่าย้านแสบท้องแฮงโพด <laughs> ปลาหมึก อิหยังเกาะ ปลาหมึกกระดองกำลังพอกิน หอยจูบพี่น้อง ลักษณะมันคล้ายๆ บักหอยจูบปนบักหอยเดียบ้านเฮาเนาะ หอยชนิดมันสิอยู่ใน มันบ่ได้อยู่ในน้ำเนาะพี่น้อง มันอยู่เทิงโคกเนาะจ้ะ หอยชนิดเนาะ มันสิออกมาช่วงหน้าร้อนจ้ะ แต่ว่าคันร้อนแฮงมันก็บ่ออกนะ มันก็สิออกมาช่วงอากาศเย็นๆ จักหน่อย ฝนตกจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ย โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้อง <coughs> เผ็ดขนาดเลย กินผู้เดียวแค้นๆ จ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แหน่นะจ้า จ้า ฝากกดติดตามช่องคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์ก โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามากดติดตาม คนที่เข้ามาชมเนาะจ้า ที่ให้กำลังแรงใจตลอด สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย